ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเสี่ยงทายกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทางเราจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุน ไม่มีการขอผลประโยชน์ใด ๆ นะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆ มากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเค วันนี้ก็มา เข้าเนื้อหาการดูดวง random เสี่ยงทายกันเช่นเคยวันนี้จะมาในหัวข้อที่น่าสนใจอีกแล้วก็คือ คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าและบุญปัจจุบันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าและบุญปัจจุบัน การทำนายนี้ผมอ้างอิงตามแนวทางสากลตำราสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เราทำนายทายทักกันไปตามเนื้อหาสากลนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ วันนี้ก็ทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ พระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคุณบิดามารดานะทำใจสบายๆมาเสี่ยงทายไปด้วยกันสดๆนะครับ วันนี้ คุณจะมีโชคดีมหาศาลที่จะได้จากบุญเก่าและบุญปัจจุบัน แนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิป เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อโอเค ใบแรกวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำว่าไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ขอให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปอย่ากดข้ามนะครับนะ The World ออกมาแล้วใบแรกเลยบุญเก่าบุญปัจจุบันส่งผลแน่นอนใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้ The World แปลว่า complete นิยามของ The World คือ complete ความสำเร็จเสร็จสิ้นอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์พูนสุขทั้งหลาย โลกกว้างทางไกลการเปิดประสบการณ์ชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกแบบนี้ได้หมดนะครับไม่ธรรมดา คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าและบุญปัจจุบัน แค่ใบแรกมานี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ รับไว้เลยนะ ผมรับด้วยคนมาโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอ้โห The World มาหายห่วง The World เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ คุณงามความดีไม่น้อยหน้าไปจาก The Sun เลยนะครับนะ วันนี้เราจะได้ The Sun กันไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ The World ออกไปแล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของใบแรก สวยงามขนาดนี้ บุญเก่าและบุญปัจจุบันกำลังจะนำโชคดีมหาศาลมาให้คุณ โอ้โห Devil เอ็นดูเลย พลังงาน Devil ไพ่ไม่ดีมีร้ายนะไพ่ทางโลกเสน่ห์ตัณหาราคะกามารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสุขอิ่มเอมทางโลกย้ำว่าทางโลก ใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายดังกล่าวนะหมายความว่าถ้าคุณบริหารจัดการชีวิตให้ดี คุณจะมีความสุขความอิ่มเอมมากๆในทางโลก เอาทางธรรมเข้ามาถ่วงดุล balance ทั้งทางโลกทางธรรมให้เหมาะสม Devil จะครอบงำคุณไม่ได้ และคุณจะมีความสุขเต็มที่เลยนะครับ แต่ก็ต้องมีข้อติงนิดเดียวกับใบนี้คือ อย่าเผลอให้ Devil ครอบงำเพราะมิฉะนั้นคุณอาจจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาได้นะครับ ประมาณนี้โอเคเสน่ห์ก็มานะเสน่ห์เมตตามหานิยมบางท่านนะนิยมการทำบุญบางท่านปฏิบัติธรรม คุณจะมีเสน่ห์โดยอัตโนมัติมีออร่าบางอย่างดึงดูดผู้คนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ด้วย ใครคาดหวังความสัมพันธ์ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากเอาไป ดูกันต่อนะครับ สองใบแรกก็โอ้โหพลังงานดีๆ โอ้โหราชาเหรียญน้อมรับน้อมรับผมรับด้วย King of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีออกมาแล้วตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้คืออภิมหาเศรษฐีทำนายตามหน้าไพ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดวงนี้นะใครได้เห็นถือว่าเป็นโชคดีของคุณเพราะไม่ใช่ทุกคนจะได้ดูเป็นการเสี่ยงทายกันของวันนี้การเปิดได้ไพ่ใบนี้ทำนายตามตำราเลยว่าคุณมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะร่ำรวยถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีหรือบางท่านรวยอยู่แล้วบางท่านอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะแต่มีมรดกมีทรัพย์สินที่ดินมีบ้านมีอาคารพาณิชย์มีรถมีอะไรมากมายแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะครับความมั่งคั่งแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนด้วยบางท่านมี10,000ก็พอใจแล้วบางท่านมีต้องมี100,000บางท่านอยากจะมีล้านบางท่านอยากมี10 ล้านเอาแล้วแต่อยากมีเท่าไหร่อธิษฐานเอาเลยคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยได้ตามวาสนาและตามแรงบุญเก่าแรงบุญปัจจุบันราชาเหรียญมาหายห่วงใบนี้มามีโอกาสรวยแน่นอนแต่ก็ย้ำเสมอนะว่าเราดูดวงแบบไม่งมงายดูดวงเชิงสร้างสรรค์ดูเป็นกำลังใจดูเป็นแนวทางไพ่มหาเศรษฐีออกมาไม่ได้แปลว่าคุณเจอไพ่ใบนี้ปุ๊บแล้วคุณจะรวยปั๊บไม่ใช่นะใบนี้บอกว่าคุณมีโอกาสรวยฟ้าเปิดทางสว่างทางเปิดแล้วให้รีบไปขยันขันแข็งทำมาหากินอะไรก็ว่าไปซื่อสัตย์สุจริตทำบุญเพิ่มอย่าลืม บุญเก่าคุณดีมากบุญใหม่ก็ขยันสร้างนะครับรวยเอ้าใบนี้มาผมรับด้วยโอเค ไปกันต่อสุดยอดเลยและธาตุดินก็เด่นนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่จะเป็นธาตุใดราศีใดก็ดูได้ทั้งนั้นนะคลิปเสี่ยงทายนี้ดูได้ทุกท่านนะครับและไม่มีวันหมดอายุเปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้นนะเป็นพลังงานของคุณรับไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ โอ้โห Justice ราศีตุลก็เด่นใบนี้ความเป็นราศีตุลเด่นราศีอื่นก็ดูได้นะแล้วก็เป็นไพ่ของความยุติธรรมตีความตามตำราสากลหมายความว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตทำดีได้ดีถ้าเคยทำผิดมาก็ต้องแก้ไขอะไรประมาณนี้นะครับถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอดยึดถือความถูกต้องมาโดยตลอดคุณไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้นความดีกำลังจะตอบแทนคุณทำให้คุณสุขสบายมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและไม่เฉพาะเรื่องส่วนตัวเรื่องชีวิตการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ในทุกๆมิติคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดบางท่านที่เคยผิดหวังเรื่องการคบหาผู้คน ถูกหักหลังทรยศเพื่อนไม่จริงใจอะไรแบบนี้คนเหล่านั้นจะพ้นไปจากคุณคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตกลับคืนมามีคนดีๆเข้ามาแทนที่นะการงานการเงินเข้าที่เข้าทางปัญหาใดๆที่มีอยู่จะคลี่คลายความสัมพันธ์ส่วนตัวจะได้รับความยุติธรรมหมายความว่า คุณจะเจอคนที่มีน้ำใสใจจริงเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณอะไรแบบนี้ใครไม่จริงใจจะพ้นไปหมดปัญหาใดๆที่มีอยู่จะคลี่คลายอ้าวรับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อพลังงานดีมากวันนี้สุดยอด มาลุ้นกันนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าและบุญปัจจุบัน เร่งทำความดีขยันทำบุญเลย ดวงก็ส่วนดวงการกระทำก็ส่วนการกระทำเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับไม่ใช่รอแต่ดวงอย่างเดียวนะ โอ้โหอุดมสมบูรณ์9ถ้วยยินดีด้วย Nine of Cups อุดมสมบูรณ์ใบนี้มายืนยันการันตีว่าดวงคุณมีโอกาสที่จะอุดมสมบูรณ์ก็แน่ละเมื่อกี้ราชาเหรียญออกไปแล้วนะตอนนี้มี9ถ้วยมายืนยันหมายความว่าไม่ว่าคุณจะฐานะ แบบใดก็แล้วแต่นะมีมากมีน้อยใดๆก็แล้วแต่คุณจะไม่เดือดร้อนคุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดต่อให้คุณบอกว่าชีวิตเคยลำบากนับจากนี้ไปดวงคุณจะเริ่มดีแล้วนะครับใบนี้มาเป็นนิมิตหมายอันดีว่าดวงคุณกำลังจะดีมีแนวโน้มได้ลืมตาอ้าปากสำหรับผู้ที่เคยลำบากนะคนมีความทุกข์จะพ้นทุกข์คนมีความสุขจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรแบบนี้บุญเก่าสำคัญมากที่คุณมีชีวิตอยู่รอดได้ทุกวันนี้มีกินมีใช้ตามอัตภาพทุกวันนี้เพราะคุณทำบุญเก่ามาดีนะแต่จะมากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันที่แน่ๆคือบุญเก่าเป็นสิ่งที่เราผ่านไปแล้วนะเป็นของเก่าเหมือนเป็นแต้มบุญเก่าสิ่งที่เราทำได้วันนี้คือบุญปัจจุบันสร้างเสริมบุญปัจจุบันขยันทำความดีเข้าไว้แล้วคุณจะโชคดีก้าวหน้าแบบติดจรวดเข้าไปอีกเอาเลยรับไว้โอเค พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใบต่อไปจะได้อะไรอ้าวลุ้นกันลุ้นกัน โอ้โหสามดาบไม่ต้องกลัวสามดาบสามดาบในบริบทนี้ผมมองว่าเป็นความกังวลเก่าๆความกังวลอดีตหรือแม้แต่กังวลอนาคตความกังวลใดๆที่เกิดขึ้นในใจคุณที่เป็นเหมือนดาบทิ่มแทงใจคุณคุณสามารถหยุดยั้งได้ด้วยตัวคุณเองนะครับนะบางท่านมีความกังวลอดีตฉันเคยเป็นอย่างนี้มามันจะเกิดขึ้นอีกไหมไม่ต้องกังวลเรื่องไหนผ่านไปแล้วปล่อยผ่านไปเลยส่วนอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องกังวลเพราะเรายังควบคุมอะไรไม่ได้สิ่งที่เราควบคุมได้คือปัจจุบันนะปัจจุบันมาจากอดีตทุกวันนี้เรามีวันนี้ได้เพราะอดีตที่เราทำไว้และปัจจุบันจะกลายเป็นอนาคตนะครับคำพระท่านสอนไว้ปัจจุบันมาจากอดีตและปัจจุบันจะกลายเป็นอนาคตอยากได้อนาคตแบบไหนทำปัจจุบันให้ดีแบบนั้นและคุณจะมีอนาคตที่ดีไม่ต้องกลัวสามดาบยืนยัน confirm เขามาเตือนว่าอย่ากังวลเท่านั้นเองนะครับ ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นแนวทางไม่ต้องกังวล นะครับแล้วก็ นี่ไงไม่ต้องกังวลอัศวินเหรียญโอ้โหเมื่อตอนแรกมีราชาเหรียญไปแล้วยังมีอัศวินเหรียญมาอีกรวยยิ่งกว่ารวยตามความเชื่อตามตำราว่าไว้อัศวินเหรียญหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณจะมีทรัพย์เข้ามาเรื่อยๆมีโชคดีเข้ามาเรื่อยๆมีกินมีใช้มีเงินมีทองเข้ามาเรื่อยๆบางท่านอาจจะได้ก้อนใหญ่เลยก็เป็นไปได้ตามวาสนาหรือบางท่านถ้าไม่ได้ก้อนใหญ่ก็จะได้ก้อนเล็กๆแต่มาเรื่อยๆเอาไหมล่ะ มีกินมีใช้ไม่ขาดบางทีเราจะไปหวังโชคใหญ่เลยถ้าวาสนายังไม่ถึงก็ต้องรอไปก่อนแต่สิ่งที่จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วหรือบางท่านได้รับแล้วด้วยซ้ำคือโชคเล็กๆน้อยๆรายได้ที่เหมาะสมแก่ฐานะและมีเข้ามาไม่ขาดมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ตีความกันตรงๆนะครับความหมายที่หนึ่งและยังตีความเพิ่มเติมได้จากใบนี้นะตามแนวทางสากลอัศวินเหรียญนอกจากจะเป็นโชคลาภการเงินการทองที่ดียังหมายความว่าคุณมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่มาเกื้อหนุนด้านการงานการเงินอ้าวใครมองหา buddy มองหาหุ้นส่วนลองเล็งๆดูดีๆใครที่ไม่มาขอผลประโยชน์แบบ ตุกติกมีลับลมคมในเขามีความจริงใจมาให้กันแฟร์ๆเปิดเผยตรงไปตรงมาลองคบไว้มีโอกาสสร้างสรรค์สร้างสิ่งดีงามร่วมกันนะครับโอเคไปกันต่อ ดีงามวันนี้แล้วก็ ใบถัดไปจะเป็นอะไร โอ้โห The Fool ลันลาแน่นอน ชีวิตลันลามีกินมีใช้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจปลอดภัยทุกย่างก้าวไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะครับคนที่ป่วยอยู่ก็มีโอกาสหายมีโอกาสรักษาตัวได้คนที่สุขสบายดีอยู่แล้วยิ่งสุขสบายยิ่งขึ้นลันลาเลย The Fool The Fool มีข้อแนะนำนิดเดียวคือลันลาได้มีความสุขได้แต่อย่าประมาทอย่าประมาทเท่านั้นเองนะ มีความสุขอย่างมีสติอยู่เสมอแล้วคุณจะมีความสุขแบบสุขแบบลันลาเต็มที่เรียกว่าชีวิตนี้แทบไม่ต้องมีกังวลอะไรมีกินมีใช้บางท่านกังวลอยู่จะหมุนเงินทันไหมทันแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในราชาเหรียญที่ออกไปแล้วเชื่อมั่นในอัศวินเหรียญและ The Fool นี่คือความไร้กังวลนะไร้กังวล แนะนำอย่างเดียวอย่าประมาทเท่านั้นเองมีสติอยู่เสมอมีความสุขได้แต่อย่าประมาทคุณจะมีชีวิตที่ไร้กังวลนะครับไร้กังวลบางท่านอาจจะมีทรัพย์สินมากขึ้นเรื่อยๆถึงระดับขั้นที่ว่าเริ่มวางใจได้แล้วว่าอนาคตจะวางแผนเก็บออมอย่างไรจะเกษียณเมื่อไหร่หรือจะทำงานตลอดชีวิตเพราะถ้าอยู่เฉยๆแล้วมันเหงาก็แล้วแต่บางท่านอยากเกษียณบางท่านอยากทำงานตลอดไปก็ได้แล้วแต่เอาเป็นว่าชีวิตคุณจะมีความสุขสำราญเต็มที่ขอเพียงไม่ประมาทสบายใจได้เลยโอเค ไปกันต่อพลังงานดีมากวันนี้เลยนะพลังงานดีมากๆนะครับ มาลุ้นกัน การ random การเสี่ยงทาย นะ เป็นสิ่งที่เราเป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก สิ่งดีๆรับไว้ถ้ามีปัญหาใดๆเราจะแนะแนวทางแก้ไขให้ โอ้โหเด็กถือไม้เท้ายินดีด้วย Page of Wands บุตรบริวารดีไม่ว่าคุณจะมีบุตรบริวารหรือไม่ก็แล้วแต่ทำนายตามหน้าไพ่เลยว่าผู้ใกล้ชิดผู้คนใกล้ชิดจะให้คุณประโยชน์กับคุณนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมและโดดเด่นที่ผู้ที่อ่อนวัยกว่าเด็ก ลูกน้องลูกหลานบริวารอะไรก็แล้วแต่ท่านที่ยังไม่มีบุตรก็อาจจะหมายถึงบริวารหรือญาติเครือญาติอะไรแบบนี้ก็ได้หรือคนที่อายุน้อยรุ่นน้องอะไรแบบนี้ก็ได้โดดเด่นมากแต่เอาจริงอายุก็ไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับบางทีอาจจะเด็กกว่าโตกว่าก็ได้เพราะบางทีผู้ใหญ่บางคนก็มีความสนุกสนานแบบเด็กๆก็ตีความเป็นใบนี้ได้เช่นกันที่แน่ๆคือคนแวดล้อมของคุณจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณซึ่งคนแวดล้อมเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นคนดีเพราะบุญของคุณดึงดูดคนดีเข้ามา โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีเยี่ยมวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลย นะยังไม่มีไพ่เสียเลย โอ้โห The Tower ไม่ต้องกลัวใบนี้นะถ้าใบเดียวมันน่าหวั่นใจแต่ในบริบทนี้ผมมองว่า Tower นี่คือความปุบปับฉับพลันกระทันหันในทางที่ดีเพราะอะไร อย่าลืมว่าตอนแรกเรามีไพ่ดีๆมากมายทั้งราชาเหรียญทั้ง The World อะไรต่อมีอะไรนะครับ การมี Tower ออกมาในบริบทนี้ผมมองตามแนวทางสากลว่าคุณจะมีโชคดีมหาศาลเข้ามาอย่างปุบปับทันใจใครจะไปรู้เผลอๆโชคดีในการเสี่ยงโชคก็ได้บางท่านมีโอกาสได้มรดกบางท่านมีโอกาสได้ทรัพย์โดยเสน่หาได้โชคได้ลาภเข้ามาหรือแม้แต่โบนัสอะไรก็แล้วแต่รอคอยผลประโยชน์ใดๆในทางที่ถูกต้องคุณจะได้ทันใจอ่ะและใบนี้มีข้อยกเว้นนิดหนึ่งให้เกร็ดความรู้ไว้ถ้าคุณมีอาชีพหรือมีชีวิตที่เกี่ยวข้องอยู่กับงานก่อสร้างอสังหาอะไรแบบนี้รีโนเวททุบตึกซ่อมบ้านใบนี้โดดเด่นนะครับกลับให้คุณประโยชน์นะคุณไม่ต้องกลัว Tower โอเค ไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ้ย โชคดีแล้วขอให้เชื่อมั่น คนเราคิดอะไรจะได้อย่างนั้น คิดดีก็ได้ดีถ้ากังวลมันก็จะดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีเข้ามาทำใจให้สบายเข้าไว้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะครับดวงดีแล้วทำใจให้สบายแล้วรีบออกไปทำความดีเพิ่มบุญ เพิ่มบุญราชินีดาบ Queen of Swords ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนใบนี้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจแล้วดีหรือตัวคุณเองที่มีอำนาจถ้าคุณเป็นผู้บริหารเป็นผู้ที่ปกครองผู้คนคุณจะทำงานได้อย่างเรียกว่ามีความสุขความเจริญ ลูกน้องให้ความร่วมมือดีแต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องเขาก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณใบนี้มีคำเตือนเล็กน้อยว่าอย่ามีปัญหากับผู้มีอำนาจเท่านั้นเองแล้วชีวิตคุณจะสงบสุขเจริญก้าวหน้าผู้ใหญ่สนับสนุนดีครับโอเคไปกันต่อนะ ไม่ธรรมดาวันนี้เฮ้ย มันดีตั้งแต่ The World ตั้งแต่ราชาเหรียญละ นะ มาดูกันสิ โอ้โห หายห่วงแล้ว The Emperor The Emperor วันนี้มีไพ่ดีๆ มากมายตั้งแต่ The World ราชาเหรียญมาแล้วก็ใบอื่นๆ รวมมาถึง The Emperor ใบนี้ราศีเมษเด่นมากนะครับ คนราศีเมษเด่นราศีอื่นก็ดูได้นะ อย่างที่บอกนะ การเสี่ยงทายดูได้ทุกราศี แต่ที่แน่ๆคือราศีเมษเด่น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือใครก็แล้ว แต่คุณจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจชัดเจน วันนี้มีทั้งราชินีดาบมีทั้ง Emperor ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายญาติผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณเคารพนับถือ แม้แต่ตัวคุณเองที่จะเติบโตเป็น Emperor ด้วยตัวคุณเอง คุณที่ทำงานสายบริหารคุณเติบโตแน่นอนตามลำดับขั้นตามวาระอันเหมาะสม ส่วนคุณที่ทำงานอิสระนะ คุณมีโอกาสได้ลูกค้า VIP มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ประมาณนี้ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรอยู่เจริญก้าวหน้าแน่นอน ถ้าคุณทำงานออกสื่อนะ ใบนี้คุณจะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงได้ด้วยนะครับ โอ้โหตำราสากลว่าไว้ชัดเจนรับไว้เลย ผมรับด้วยอีกเช่นเคย <laughs> โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ อีกสัก2ใบนะ เดี๋ยวมาสรุปจบกันสวยๆวันนี้ไพ่จะบอกอะไรเราเพิ่มเติมหรือไม่ ที่เปิดไปทั้งหมดก็ดีงามแล้วแหละ แต่เราขอใบสรุปสัก2ใบ Wheel of Fortune โชคดีกว่านี้ณวันนี้เวลานี้ไม่มีอีกแล้วคุณครับรับไว้เลย Wheel of Fortune โชคชะตาคุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ตามความเชื่อตำราสากลบ่งบอกไว้ชัดเจนว่าเมื่อใดก็ตามที่ Wheel of Fortune ปรากฏในบริบทที่ดี นั่นคือดวงกำลังดีขึ้นแล้ว ถ้าคุณบอกว่าคุณลำบากอยู่ คุณมีปัญหาอยู่ปัญหากำลังจะคลี่คลาย ความทุกข์ใดๆกำลังจะหมดไป คนที่มีความสุขอยู่แล้วจะมีความสุขยิ่งขึ้น คิดอ่านการใดรีบลงมือทำเลยนะ โอกาสดีบางทีไม่ได้มาบ่อยๆ แต่เมื่อโอกาสดีมาถึงคว้าไว้ให้ทันเวลา ดูดวงเป็นแนวทาง พอรู้ว่าช่วงนี้ดวงดีแล้วอย่านั่งรอดวงรีบออกไปทำความดีทำบุญเพิ่มเลย ตามหัวข้อเลยคุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าและบุญปัจจุบันเร่งทำบุญทำกุศลเลยนะครับ ตามกำลังนะ ตามกำลัง ทำบุญตามกำลัง อีกสักหนึ่งใบสรุปส่งท้ายสวยๆวันนี้ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราเพิ่มเติม ส่งท้ายวันนี้ มาลุ้นกัน ขอให้ออกมาสวยๆเลยนะครับ สวยมากเฮ้ยขออนุญาตขออภัยที่อุทานดัง เอ้ยดีใจด้วย The Sun ส่งท้ายสวยมากออกมาเห็นเห็นเลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดา The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับออกมาจนได้ ตอนเปิดคลิปที่ผมพูดไว้ว่าเอ๊ะวันนี้ The Sun จะออกไหมนะ ออกมาจริงๆ ในที่สุดก็ได้ The Sun มารับความโชคดีร่วมกันนะครับ วันนี้ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลและวันนี้เป็น triple โอ้โห หมายถึง 3 ใบ สุดยอด 3 ใบ The Sun The World Wheel of Fortune ไม่ได้ออกร่วมกันบ่อยๆ ไม่ได้ออกง่ายๆ คุณที่ดูคลิปวันนี้ตามความเชื่อคุณโชคดีมาก มีโชคดีร่วมกันที่คุณได้มีโอกาสมาดูการเสี่ยงทายครั้งนี้นะครับนะย้ำว่าตามความเชื่อนะครับ ส่วนจะเกิดผลดีแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติวันนี้ Wheel of Fortune The World The Sun Triple 3 ใบออกมาพร้อมกันไม่ธรรมดา รับไว้เลยดวงดีมากๆนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีมหาศาลจากบุญเก่าที่คุณทำไว้และบุญปัจจุบันด้วยรับไว้เลย โอเค ยินดีด้วย ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ